ธาตุดิน ในความหมายของไพ่เหรียญหรือ The Pentacle บอกอะไรกับเรา นะคะ วันนี้ FurTarotHealing กับความรู้เกี่ยวกับธาตุดินในไพ่ทาโร่นะคะธาตุดินก็คือพลังแห่งความมั่นคง ความมั่งคั่ง แล้วก็ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ความหมายที่เกี่ยวข้องนะคะกับธาตุดินใน Pentacle ก็คือความมั่นคงในชีวิต มันมักจะเกี่ยวกับงานเงินแล้วก็ทรัพย์สิน สุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ความรับผิดชอบและก็ความอดทนนะคะธาตุดินก็คือความหนักแน่นนั่นเอง และวันนี้นะคะไพ่ตัวอย่างที่จะเอาให้ดูเกี่ยวกับธาตุดินก็คือ Eight of Pentacles นะคะไพ่ The Emperor แล้วก็ The Hierophant นะคะไพ่ Eight of Pentacles หมายถึงโอกาสทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินนั่นเองค่ะ ไพ่ The Emperor นะคะ หมายถึงความมั่นคง ความเสถียรภาพในอำนาจ ความมีอำนาจ ส่วนไพ่ Hierophant นะคะ จะหมายถึงระบบระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อบังคับต่างๆ นั่นเองค่ะ ในการพยากรณ์ถ้าขาดธาตุดินนะคะ ก็จะไม่มีความมั่นคงทางการเงิน หรือว่าอาชีพการงานนั่นเองนะคะ หรือว่าตีความได้ว่าเป็นคนที่ขาดความอดทน แต่ถ้ามีธาตุดินมากเกินไปเนี่ยหมายถึงคือการเป็นผู้ที่ยึดติดกับวัตถุมากเกินไป ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลัวสูญเสียนั่นเองนะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่ทาโร่ด้วยตนเองนะคะ ได้ที่ FurTarotHealing